สวัสดีค่ะ เราอยู่กันที่ตลาดแก้วเจ้าจอมคลองสิบห้าค่ะ เป็นตลาดต้นไม้ที่มีลูกค้านิยมมาซื้อต้นไม้กันที่นี่นะคะ ถึงแม้จะไม่ใช่วันหยุดเสาร์อาทิตย์แต่ก็มีลูกค้าเดินทางมากันเรื่อยๆค่ะ มีภาพบรรยากาศมาฝากให้ชมกันค่ะ ร้านไผ่เงินเดี๋ยวมาชมต้นไม้ร้านนี้กันค่ะ มากันที่ต้นแรกนะคะ อุดมทรัพย์เศรษฐีหาดใหญ่ สองร้อยบาทค่ะ แพนเลดี้นะคะ ต้นละห้าร้อยบาทค่ะ แพนเลดี้นะคะ ใบสวยค่ะ ต้นนี้นะคะ ฟิโลเดนดอน แมคโคเวลนะคะ ต้นละ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ ใบนะคะ ลักษณะใบค่ะ ใบใหญ่ค่ะ ฟิโลเดนดอนแบล็คโคเวลนะคะ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ ต้นนี้อัญมณีแดงนะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ ร้อยเดียวค่ะ เบอร์กินนะคะ เบอร์กินอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ฝั่งด้านนี้จะเป็น หูช้างด่างเหลืองนะคะ หูช้างด่างเหลืองราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ด่างสวยงามค่ะ มีอยู่หลายกระถางนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นใบเลื่อยค่ะ ด่างสวยงามเลยค่ะ ใบเลื่อยด่างนะคะ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ จะมีด่างครีมแล้วก็ด่างส้มนะคะ อยู่ในกระถางเดียวกันค่ะ ต้นเดียวกันนะคะ เงินไหลมาด่างขาวค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ เงินไหลมาด่างขาวค่ะ ถ้าเป็นกระถางเล็กนะคะ กระถางเล็กก็จะ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สำหรับโมจิโต้นะคะ หกพันห้าร้อย บาทค่ะ โมจิโต้ค่ะ ออมชมพูอยู่ที่กระถางละ สามร้อย บาทค่ะ ออมชมพูนะคะ แล้วก็มีด้านขวามือนะคะ จะเป็นวินสันด่างค่ะ วินสันด่างอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ พิงปินเซ็ตราคาอยู่ที่ แปดร้อย บาทค่ะ ทองอำพันราคาอยู่ที่ ห้าร้อย บาทค่ะ ด้านบนจะเป็นสับปะรดสีไฟบอลนะคะ ราคา สี่สิบ บาทค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นฟังก้านะคะ อยู่ที่ สองร้อย บาทค่ะ มอนสเตล่าอันโบฮอลแลนด์นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะ พาไรโซอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ ด้านนี้เป็นบอนเสือพลานนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ บอนเสือพลานค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ บอนสีฟลอริดาค่ะ สามพัน บาทค่ะ ซื้อคู่อยู่ที่ ห้าพัน บาทนะคะ บอนสีฟลอริดาค่ะ นี่ก็เป็นฟลอริดาเหมือนกันนะคะ บอนสีฟลอริดานะคะ สามพัน บาทค่ะ ส่วนถาดนะคะ แก้วแคระค่ะ สองร้อย บาทค่ะ สองร้อย บาทนะคะ แก้วแคระค่ะ จัดไว้ในกระถางเป็นสวนนะคะ ด้านนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ มาดูกันที่อีกหนึ่งร้านค่ะ ร้านนี้นะคะ หงสุวรรณค่ะ ราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ หงสุวรรณนะคะ แล้วก็จะมีชายชนค่ะ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ มีหลายกระถางนะคะ สามสี่ กระถางค่ะ ราคาต้นนี้นะคะ เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบ บาทค่ะ มิ่งใบแดงราคา สองร้อย บาทเป็นไม้นำเข้าค่ะ ต้นชวนชมด่างนะคะ ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ ต้นนี้เป็นเจ้ากรุงไกเซอร์เดนมาร์กนะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สีเขาสวยนะคะ เจ้ากรุงไกเซอร์เดนมาร์กค่ะ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ขยับมาด้านหน้าจะชื่อว่าปานตะวันนะคะ อยู่ที่ แปดร้อย บาทค่ะ แล้วก็จะมีต้นเบอร์กินนะคะ อันนี้ต้นเอื้องหมายนานะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เอื้องหมายนาค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ อันนี้จะเป็นเสน่ห์ขุนแผนค่ะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ เสน่ห์ขุนแผนค่ะ หลังใบจะเป็นสีม่วงค่ะ ตรงนี้จะเป็น Super Red นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ Super Red ค่ะ Star Bright อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ แล้วก็มีคล้านกยูงเขียวนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ คล้านกยูงเขียวค่ะ สี่ร้อย บาทนะคะ โป๊ยเซียนค่ะ สี่ร้อย บาทค่ะ ต้นโป๊ยเซียนนะคะ มีดอกสีแดงค่ะ ดอกสีชมพูนะคะ โป๊ยเซียนค่ะ สี่ร้อย บาทนะคะ สีสดใสเลยค่ะ อยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทนะคะ เจ็ดสิบ ค่ะ ร้านถัดมานะคะ จะเป็นไม้ประดับเหมือนกันค่ะ มีลูกค้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ ร้านเว็บปากแดงนะคะ ขายไม้ดอกไม้ประดับค่ะ หลายสีเลยนะคะ ต้นเวฟนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยสิบ บาทค่ะ หนึ่งร้อยสิบ บาทนะคะ ชื่อร้านเวฟปากแดงนะคะ ขายเฉพาะต้นเวฟค่ะ ที่อยู่ด้านล่างนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ อันนี้ก็จะมีการผสมสีนะคะเพิ่มความสวยงามมาอีกระดับหนึ่งค่ะ ราคาก็จะเพิ่มขึ้นอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เรามาด้านอีกฝั่งหนึ่งของตลาดค่ะ อันนี้ชื่อว่ากุหลาบเลื้อยนะคะ ร้อยเดียวค่ะ กุหลาบเลื้อยค่ะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ ต้นปูเล่นะคะยี่สิบห้าบาทค่ะ ปูเล่ค่ะยี่สิบห้าบาท ต้นนี้สวยมากค่ะ จิปโซ่ค่ะหนึ่งร้อยบาทนะคะ จิปโซ่ค่ะหนึ่งร้อยบาทค่ะ จะเป็นไม้ในกระถางนะคะเป็นพุ่มๆนะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะเป็นเข็มอินเดียนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะ เข็มอินเดียค่ะหนึ่งร้อยนะคะ หน้าวัวนะคะร้อยเดียวค่ะ มีหน้าวัวสีม่วงด้วยนะคะจะเป็น สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทนะคะ ไซคลาแมนนะคะสองร้อยบาทค่ะ สองร้อยบาทนะคะใบเขาจะลายๆค่ะสวยงามเลยค่ะ ไซคลาแมนค่ะ สองร้อยบาท เฟิร์นโอซาก้านะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ เฟิร์นโอซาก้านะคะกระถางเป็นแบบนี้นะคะ สวยเลยค่ะ เฟิร์นโอซาก้าค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต้นกวนอิมนะคะห้าร้อยบาทค่ะ มีหลายชนิดเลยนะคะ หลวงราชเสน่หาค่ะต้นนี้นะคะ หลวงราชเสน่หาค่ะ อันนี้เป็นต้นบับเบิ้ลนะคะ ใบใหญ่ค่ะ ใบสวยนะคะบับเบิ้ลค่ะ บับเบิ้ลค่ะ ไก่สุดสงวนนะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะมีสองใบนะคะ หนึ่งพัน บาทค่ะ ด้านหน้านะคะเป็นว่านสี่ทิศนะคะ ดอกสีแดงสีขาวค่ะสองร้อยบาทค่ะว่านสี่ทิศค่ะ อยากมาอีกหนึ่งร้านนะคะ สตรอเบอรี่สตาร์ค่ะ หน้าแดงหน้าชมพูราคาอยู่ที่ สองร้อย บาทนะคะ สิบต้น หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ มีหน้าแดงนะคะ แล้วก็หน้าชมพูค่ะ สองร้อย ค่ะ เริ่มจะเห็นบอนสีลดน้อยลงแล้วนะคะ จะมีต้นไม้อื่นเข้ามาขายกันเพิ่มมากขึ้นค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ สามต้น ห้าร้อย บาทค่ะ สีเบญจรงค์ราคา สองร้อย บาทค่ะ ของขวัญ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ มิ่งมงคล หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ชื่อว่าต้นดอนเจดีนะคะ ราคา สองร้อย บาทค่ะ เสือพลานนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ขุมทองนะคะ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ขุมทองค่ะ กันที่ออมชมพูบ้างนะคะ ร้อยเดียวค่ะ ออมชมพูค่ะ กระถางเล็กๆนะคะ หนึ่งร้อย บาทค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทกระถางใหญ่นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ เป็นบรรยากาศของร้านอื่นๆค่ะ ก็จะมีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์ค่ะ ต้นออมทองนะคะ ราคา หนึ่งร้อย บาทค่ะ อันนี้จะเป็นออมเงินนะคะ แปดสิบ บาทนะคะ ออมเงินค่ะ ออมเพชรอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทนะคะ ทรีคิง สองร้อย บาทนะคะ ต้นทรีคิงค่ะ ก็ยังมีร้านนะคะที่ขาย เครื่องมือการเกษตรนะคะ ขายกระถางต้นไม้ค่ะ จำหน่ายกระถางต้นไม้ด้วยนะคะ หลายแบบหลายราคาเลยค่ะ
ปิดได้เหรอ
กระถางต้นไม้ค่ะ
สีขาวน่าจะหมดนะ ใช่ครับพี่เหลือแต่สีดำ
เป็นหอยนะคะ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ไซส์เล็กค่ะ ไซส์ใหญ่ สามร้อยห้าสิบ นะคะ ห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ อันนี้จะเป็นแบบกะลานะคะ จานรองค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมการพาเที่ยวชมตลาดแก้วเจ้าจอมคลองสิบห้านะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ